อยากรถตะลือกันตกตอนแสงเขาว่าไม่เอาว่ะ
เออมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วหนองไก่เถื่อนมาแล้วหนองไก่เถื่อนมาแล้ว
วางเยอะกันด้วยนะ อยู่กับคุณแจมเขาเลย
อ่า ที่ห้าเบอร์หนึ่งรีบมาโชกุน โชกุนช่างแป๊ะหนองกอก
รับรางวัลด้วย
ทำอย่างนั้นเราข้ามนะ เอาฝากไว้ก่อนก็ได้ท่านมอบคนที่มาก่อนคนที่ยังไม่มาติดต่อรับทีหลังนะครับ ยางเดิมบริไฟ มือใหม่ทั่วไป เอารถเข้าเกตสตาร์ทต่อด้วยบังลมทัดหน้าและสูงบอร์ดทัดหน้าลายไซเคิลครับ
โอ้โหรถท่านผู้ชมครับเขาแข่งกันอยู่นะครับในสนามนะ
ฮะ
แข่งกันอยู่
อ้าวทำไมมันเงียบอย่างนี้เขาออกแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พอดีนักแข่งมารับรางวัลบางตะเดียวอยู่นึกว่ายังไม่ได้แข่งกับเป็นตะมั่น
ยางเดิมบริการมือใหม่นำรถเข้าเกตสตาร์ท ยางเดิมมือใหม่ เข้าเกตสตาร์ทครับยางเดิมบริการมือใหม่ครับและตามด้วยบังลมมือข้างหน้าครับเตรียมตัวด้วย ต่อเลยนะครับไม่รอนะครับ
ช่างภาพจากยามาฮ่าคุณเอ็มกับคุณแฝดไปหน้าเกตสตาร์ท เราไปดูกันรุ่นนี้ ยางเดิม open เนี่ย ยามาฮ่าฟินกับขี่โดยกระต่ายดงจะสู้กับเวฟร้อยยี่สิบห้าความมันกำลังจะระเบิดขึ้นแล้วรุ่นข้างหน้าที่จะถึง
เออ
ยามาฮ่าฟินตอนที่ซื้อไปเนี่ยสี่หมื่นกว่าแต่ตอนนี้ราคาตกไปสามแสนเก้า
โอ้โห
ไปดูกันครับรุ่นต่อไปครับระหว่างมันเป็นการต่อสู้ระหว่างฟินกับหนึ่งสองห้าโอ้โห ส่วนแคมรี่ตะมันให้เอาไปติดแก๊สครับกินน้ำมันเหลือเกินไม่ไหวหรอก จะขี่ถังแก๊สให้ชีวิตแกตะมัน
เออใช่
เออ
ผมกลัวระเบิดเหตุไม่เอา
ไม่ใช่ยาวชีวิตไอปีห้าเราจะเอาไม้ทองคำของเราไปวางไว้บนถังแก๊สไม่เอาครับตะมันครับ
เอาละเดี๋ยวมาดูสนามต่ออ่าในรุ่นต่อไปเนี่ยมีรถอุ่นยามาฮ่าด้วยนะครับ ไปถ่ายภาพด้วย
เป็น WR หนองไก่เถื่อนที่เสริมมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับกำลังแข่งขันกันอยู่เนี่ยแต่ทีเนี้ยตอนที่บางทีแล้วจะมันเนาะไอ้เบอร์เบอร์ประจำตัวเนี่ย
ใช่
กับไอ้เบอร์เสื้อกั๊กมันไม่ตรงกัน
ใช่
เออขนส่งก็เลยก็ต้องดูทรงกันไปก็เดายากเหมือนกันเนี่ยไอ้เบอร์หกนี่มันใครวะ
ใช่เขาใส่เสื้อกั๊กของทีมงาน
มันเหมือนกันหมดเลยทีเนี้ย
เออทีม
และรถก็ไม่มีเบอร์ด้วย
มันมันเงียบด้วยนะ
มันไปเงียบๆเลยอ่ะ
ใช่
แต่มันน่าจะซื้อไปผีเมียเที่ยวกลางคืนติดเครื่องมันไม่น่าจะตื่นนะเมีย
ถึงว่าไอ้ละซื้อไปขโมยขี้ยางดีกว่า
เนาะ มันน่าจะบรรทุกได้เป็นสองร้อยโลเลยเนี่ย
ยาชนะขี้ยางแพงจะเข้าลงจริงดับเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้ขโมยกระโจนชุม
อ๋อมีลงจริงช่างเน่ด้วยนะอ๋อลงจริงช่างเน่อ้าวเจอไหนเราก็ประกาศให้เนาะ
ใช่ ขโมยกระโจน
เราใจดี
ขโมยกระโจนชุมแล้วเกินประมาณเดี๋ยวนี้ ไปไหนก็เป็นภัยอันตราย
ใช่
ขนาดผีนอนอยู่ในหลุมมันยังไปขโมยตัดหัวมันตั้งยี่สิบสามสิบหัว
โอ้โห เดี๋ยวนี้นะในในโกศเจดีย์นะทองเหลืองก็เรียบร้อยหมดกระดกกระดูกไม่มีระบูชาก็เหลือ
หมดแล้ว และ
กระดูกปู่ย่าตายายไม่อยู่แล้วนะ
และทีนี้กู้ภัยตำรวจที่เขาจับหัวผีทีได้เขาจะเอาไปคืนถูกตัวไหมล่ะ ก็ใช่มันตัดไปตั้งยี่สิบสามสิบแล้วได้ของกลางมาแล้ว